สวัสดีค่ะ สี่ลูกร้อยหนึ่ง โอ้ ห้าลูกร้อย เขาให้มาขายลูกละยี่สิบห้าบาท สองลูกก็ได้สิบบาท สี่ลูกก็ได้ยี่สิบบาท ถ้าขายหมดนี่ ถ้าขายบ่เบิดก็พากินเท่านั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย สี่ลูกนี่ ถ้ามีคนมาซื้อเราก็ขาย ถ้าบ่มีคนมาซื้อเราก็กินนั่นแหล้ว นี่แหละ รถ รถสองแถวเขาเอามาขายก็เลยซื้อไว้ เงียบแล้วสิเก็บร้านแล้วล่ะ นั่งอยู่ผู้เดียวจ้อคอคือผีบ้านี่แหละ บ่ทันได้มีคนมาซื้ออยู่มื้อนี้ลูกค้าเงียบน้อยแรง บ่คือคุมื้อยังว่าได้เงินแหน่ มื้อนี้บ่ค่อยได้ปานใด ได้น้อยเดียวหนึ่ง มื้ออื่นไปตลาดซื้อของหลาย ของก็แพงพี่น้องเอ้ย ขายได้สองพันซื้อสามพัน ขายได้สาม ขายได้พันหนึ่งซื้อสองพัน บ่รู้ว่ามันสิไปรอดบ่รอดก็ลองเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลองเฮ็ดไปเบิ่งก่อน ของมันแพงหลาย ทุกอย่างมีแต่ของขึ้นเบิด ลูกชิ้นมื้อนี้ก็ซื้อมาแถม ยังเต็มอาญะอยู่ ขายบ่เบิดจ้อย คุมื้อก็หมด มื้อนี้เงียบคนคักหลาย เขาบ่มีเงินกันบ่พี่น้องเอ้ย เงินเขาบ่ทันได้ออกเนาะ เขาก็บ่มีเงินมากินแล้ว ลงแซนด์วิชมาก็ได้ขายอยู่ สิเก็บเรือนนั่นล่ะ เดี๋ยวสิเตรียม มื้ออื่นเช้าก็สิไปตลาด รถวินมอเตอร์ไซค์เพิ่นมารับเอา บ่มีรถไปเอง เฮ็ดไปกินไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ตามซามมีชีวิตอยู่ อืม ลมบรรยากาศเย็นเย็น ต้นมะขามใหญ่ ลมเย็นช่วยช่วย บ้านเพิ่นอยู่ติดถนน โอ้ย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวันด้วยนะคะ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย